สบายดีเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนคือเก่ามื้อนี้เนาะ กะมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่สามแล้วเนาะที่ว่าบ่าวอ้วนกับบ่าวลี ได้มาทำภารกิจอยู่ที่แขวงหลวงพระบางเนาะก็คือมื้อนี้ทางบ่าวอ้วนกับบ่าวลีก็สิได้ข้ามไปทางเมืองจอมเพชรคือเก่าเนาะ ก็คือจุดประสงค์ก็ที่บ่าวลีเพิ่นก็จะได้ไปซื้อ อุปกรณ์ก่อสร้างเฮ็ดเรือนเนาะให้เขาเจ้าเนาะก็คือมื้อวานนี้ ทาง พ่อแม่ของเพิ่นก็บ่อยู่ไปไปประจวบแต่ว่าเป็นลูกของเพิ่นนั่นล่ะมื้อนี้เราก็สิได้ข้ามตืมเนาะ รถติดพี่น้อง มื้อนี้เนี่ยรถหลายเป็นพิเศษได้พี่น้องเนาะ เต็มเลยพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นมื้อพักการเนี่ยเนาะพักเวียกเขาเจ้า มาท่องเที่ยวหลายหลายก็ นี่ รถติดเป็นแถวเลยเนาะ อยู่เบื้องเทิงทางเพิ่นก่อนยังบักหลายๆได้พี่น้องตรงนี้จะเป็นทางลง ท่าเรือเนาะข้ามบักแม่น้ำคองเนาะ รถของเฮานี่อยู่ท้ายหมู่พุ่นแหละเนาะอยู่สุดพุ่นแหละ อยู่หัวดอยพุ่นเนาะ ตัวฝั่งนั้นจะเป็นฝั่ง หมู่บ้านเชียงแมนขึ้นกับเมืองจอมเพชรเนาะ ตัวนี้ถือว่าเต็มเลยพี่น้อง เป็นบักใหญ่เนาะ ตัวนี้จะเป็น บักที่ว่าข้ามฝั่งนั้นมาเนาะ ตอนเช้าแบบนี้ฝั่งข้ามฝั่งทางนั้นมาอาจจะบ่หลายเนาะ แต่เวลาขากลับนี่หลายแน่นอนเนาะเพราะว่า แม่เขาเจ้าออกไปหลายนี่เพิ่นรถติดยาวเหยียดเลยเนาะ บ่ฮู้ว่า มาลำนี้เรารถเราสิไป ได้หรือบ่เนาะ เพราะว่ารถมันติดแรงเนี่ยรถเราอยู่เทิงพุ่นน่ะอยู่สุดหมู่เลยเนาะอยู่ ตาสะออนเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเขาเจ้าได้ลงหมดเนาะเดี๋ยวนี้รถฝั่งนี่ก็กำลังที่ว่า จะขึ้นไปเนาะที่ว่าจะข้ามฝั่ง ไปท่องเที่ยวฝั่งนั้นเนาะ นี่ เตรียมแล้วก็จะได้เข้าไปเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ หลายพิลึกเนาะ เพราะว่ามันเป็น แขวงที่ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวหลายเนาะแขวงหลวงพระบางเนาะพี่น้องเนาะ ท่องเที่ยวเที่ยวชมทางด้าน วัฒนธรรมนี่แหละพี่น้อง รถน้อยขึ้นไปรถใหญ่ก็เริ่มขึ้นไปแล้วเนาะ ได้ขึ้นอยู่เนาะรถเฮาเนาะนี่ รถเฮาก็ลงมาแล้วเนาะ สิหมดรถอยู่บ่เนาะ เต็มเลยพี่น้อง รถขนส่งสินค้าก็มาพี่น้องเนาะ เต็มแล้วเนาะ เพิ่นอยู่เทิงดอยก็กำลังแห่กันลงมาเนาะ เต็มเลยเนาะพี่น้องนี่ สะออนคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่บักฝั่งนั้นก็มาเดี๋ยวเราเนาะเพราะว่าฝั่งนี้กำลังซับซ้อนรถให้มัน เต็มก่อนยังสิออกนี่ฝั่งนั้นข้ามมาก็จะบ่ได้เข้าเนาะ เต็มแล้วเขาเจ้าก็จะได้เริ่มออกแล้วเนาะ ภาคส่วนนั้นก็จะได้รอท่ากันได้พี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้ข้ามฝั่งมาฮอดฝั่งนี้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ และนี่ก็กำลังที่ว่า จะออกจากบักเนาะนี่ ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่เนาะ ก็ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ต้องทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เต็มเลยพี่น้องเนาะ อ่าฝั่งนั้นนี่รถจะติดหลายได้พี่น้อง ฝั่งนี้ก็ธรรมดาเนาะ แต่เวลาขากลับนี่ก็จะแออัด คือฝั่งที่ว่าเขาขับมาเนาะ รถหลายหลายพี่น้องเนี่ย หลายที่ลึกเลยพี่น้องเนาะเนี่ย เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็น แขกที่มาท่องเที่ยวเนาะ เดี๋ยวบ่าวอ้วนก็สิให้ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ นู่นน่ะเนาะ อ่าถูกฝั่งนี้ก็จะเป็นรถ ที่ว่าเขาเจ้า จะข้ามไปฝั่งนั้นนี่พี่น้องนี่ ส่วนใหญ่จะเป็นรถจักรเนาะฝั่งนี้เนาะ ไง อ่าตัวนี้ก็สุดดอยได้เนาะ รถอังเนาะ บรรยากาศงามงามครับพี่น้อง ฮ้อนหลายนะย่างขึ้นมาเทิงนี่ฮ้อนเลย ย่างสุดๆดอยเลยเด้อพี่น้องนี่ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวอ้วนก็ สิได้เอามาตอนมาฝาก พ่อแม่พี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามรับชมนำกันซั่นนี้ก่อนเนาะสำหรับ แต่ว่าเฮาจะได้เฮาข้ามเรือมาเนาะ คันถ้าว่าบ่าวอ้วนสิเฮ็ด คลิปเดียวเลยมันก็จะยาวเกินเนาะก็ ในการเดินทางมาครั้งนี้เนาะบ่าวอ้วนก็จะได้อัปเดต เป็นคลิปวิดีโอ สั้นๆให้พ่อแม่พี่น้องนี่ได้ติดตามรับชมนำกันเนาะ พี่น้อง คักหลายเนาะ โอเค แล้วก็เราก็ค่อยไปพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวอ้วนก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปและวิดีโอนี้เนาะบ่าวอ้วนก็สิได้เอามาต้อน มาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ ได้ติดตามรับชมนำกันแต่ซั่นนี้ก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่คลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดหรืออยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชม และให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง นี่บรรยากาศเนาะ สุดดอยเลยเมื่อย